คลิปนี้นะครับผมมาอยู่กับ Honda ตัวเร็วตัวแรงตัวพิเศษทั้งคู่เลยครับ Honda Accord e:HEV RS และ Honda Civic e:HEV RS เลือกคันไหนครับ Honda Civic e:HEV RS Sport แรงขับมัน Honda Accord e:HEV RS ขับนิ่ง ขับนุ่ม ขับเงียบสบาย 2 คันนี้คุณเลือกคันไหนครับผม สวัสดีครับ ผมยศวรรณ สิริภวัฒน์ครับผม คลิปนี้นะครับผมมาอยู่กับ Honda ตัว เร็วตัวแรงตัวพิเศษทั้งคู่เลยครับ ทางด้านซ้ายมือผู้ชมคันนี้ Honda Accord e:HEV RS ทางด้านขวามือผู้ชม Honda Civic e:HEV RS ถือว่าเป็นรถที่ผมชอบมาก ๆ ทั้งคู่นะครับ Civic ซิ่งขับแรงประหยัด Honda Accord ขับนิ่งขับนุ่มขับเงียบ และก็ยังแฝงด้วยความแรงอยู่นะครับทางคู่นี้นะครับ Honda Civic ราคา 1,239,000 บาท ไม่รวมค่าสี Honda Accord คันนี้ตัว e:HEV RS นะครับ ราคา 1,799,000 บาท ไม่รวมค่าสีนะครับ คู่นี้ต้องบอกว่าเฮ้ยผมชอบทั้งคู่เลยนะครับ ถ้าดูตัวเครื่องยนต์นะครับ ก็บอกว่าเครื่องยนต์ใช้เครื่องยนต์ Double Overhead Camshaft 4 สูบ 16 วาล์วนะครับ ขนาด 1,993 ซีซีทั้งคู่นะครับ แต่ว่า Honda Accord เนี่ยจะมีการปรับเรื่องของตัวมอเตอร์ไฟฟ้าเรื่องของกำลังมากกว่านะครับ กำลังเครื่องยนต์ของ Accord นะครับให้แรงม้าอยู่ที่ 147 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 182 นิวตันเมตรครับ แล้วก็นะครับ ทำงานควบคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้าขนาดใหญ่ 2 ตัวนะครับ มอเตอร์ไฟฟ้าของ Accord ให้กำลังอยู่ที่ 184 แรงม้า และแรงบิดสูงสุดถึง 335 นิวตันเมตร แต่ว่า มีความต่างในเรื่องของตัวเครื่องยนต์ แล้วก็การจัดวางรูปแบบมอเตอร์ รวมถึงตัวเกียร์ส่งกำลังนะครับ Accord เนี่ยจะมีเกียร์ส่งกำลังทั้ง เฟืองจากรับกำลังจากเครื่องยนต์มาหมุนล้อโดยตรง กับเฟืองรับกำลังจากมอเตอร์มาหมุนล้อแยกกันนะครับ แล้วก็การจัดวางตำแหน่งมอเตอร์จากใน Civic ที่จะวางขนานกัน Accord จะถูกจัดวางให้เหลื่อมกันนะครับทำให้ประสิทธิภาพมอเตอร์ของ Accord ทำงานได้มีประสิทธิภาพมากกว่า แล้วก็ประหยัดน้ำมันอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยอยู่ที่ 25 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ส่วน Honda Civic นะครับ เครื่องยนต์ก็ใช้เครื่องยนต์ ขนาด 2.0 ลิตรเหมือนกันนะครับ Double Overhead Camshaft Direct Injection เหมือนกันนะครับ เครื่องยนต์ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 141 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 182 นิวตันเมตร ทำงานควบคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้าขนาดใหญ่ 2 ตัวครับ ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 184 แรงม้า และแรงบิดสูงสุด 315 นิวตันเมตรนะครับ การจูนเครื่องยนต์ แรงเครื่องยนต์ และก็แรงมอเตอร์ของ Civic ก็จะ น้อยกว่า Accord เล็กน้อยนะครับ แต่ในการขับใช้งานจริงๆนะครับผมก็ต้องว่า Civic จะได้ความคล่องตัวความจี๊ดจ๊าดความสปอร์ตมากกว่า Accord นะครับ Accord จะได้เป็นความพรีเมียม ความนุ่มนวลความสบายในการใช้งานและความเงียบภายในห้องโดยสารนะครับผมอัตราสิ้นเปลืองของทั้งคู่จาก Eco Sticker อยู่ที่ 25 กิโลเมตรต่อลิตรเหมือนกันครับ ทีนี้เรามาดูภายนอกครับผม ภายนอกเริ่มจาก Accord นะครับ ก็ต้องว่ากระจังหน้าเนี่ยนะครับนี่ดูดุดันดูเท่นะครับ แข็งแกร่งนะครับ ด้วยกระจังหน้าเป็น gloss black นะครับมีสัญลักษณ์ RS ชัดเจนนะครับ แล้วก็โลโก้ Blue H Mark ด้านหน้าเนี่ยนะครับ ก็จะมีเรดาร์อยู่ด้านในด้วยสำหรับ Accord นะครับ Honda Sensing จะมีตัวเรดาร์ในการกะระยะ แล้วก็มีตัวกล้องทำงานควบคู่กันนะครับ ไฟหน้าของ Accord จะได้เป็นไฟแบบ Full LED เลยนะครับ ก็จะเป็นไฟเลี้ยวไฟ Daylight ไฟ สูงไฟต่ำเนี่ยเป็น LED ทั้งหมด แล้วก็ตัวไฟสูงนะครับของ ตัว Honda Accord เนี่ยจะมีระบบ Adaptive Driving Beam นะครับก็คือสามารถเปิดไฟสูงได้ แล้วก็ไฟสูงสามารถหลบรถที่อยู่ข้างหน้า หรือว่ารถที่วิ่งสวนมาได้ทำให้ไฟสูงไม่ไปรบกวนไม่ไปแยงตา แต่ว่าเรามองเห็นในตำแหน่งที่เป็นป้ายจราจรนะครับหรือว่าทางถนนต่างๆเนี่ยนะครับเห็นเป็นไฟสูงให้เห็นท้ายสายได้ดีขึ้นนะครับแต่ว่าไฟสูงไม่รบกวน แล้วก็นอกจากนี้ยังมีระบบ Active Cornering Light ด้วยนะครับเวลาเราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหากพวงมาลัยเกิน 90 องศานะครับไฟ Active Cornering Light จะติดในฝั่งนั้นๆนะครับทำให้เรามองเห็นท้ายสายด้านนั้นได้ชัดเจน หรือถ้าเราเปิดไฟเลี้ยวในฝั่งไหนนะครับ Active Cornering Light ก็จะติดในฝั่งนั้นๆนะครับผม นี่แล้วก็การตกแต่งก็จะเป็นแบบ two tone นะครับชายล่างจะเป็นสีดำเงานะครับ กระจกมองข้างสปอยเลอร์หลังเสาอากาศครีบฉลามก็เป็นสีดำเงาเช่นกันนะครับผมล้ออลลอยนะครับของ Honda Accord จะได้เป็นล้ออลลอยขนาด 18 นิ้ว คันนี้รุ่น RS จะได้ล้อขอบสีดำนะครับ ตัดด้วย Cutting Clear นะครับ ก็ดูสวยงามดูสปอร์ตครับผม นะครับ แล้วก็มาดูด้านหน้าของ Honda Civic บ้างนะครับ Honda Civic เองนะครับ ก็ให้กระจังหน้าเป็นสีดำเหมือนกันนะครับโลโก้ก็เป็น Blue H Mark เช่นกัน แต่ว่า Honda Civic จะไม่ได้มีตัวเรดาร์มานะครับผมสัญลักษณ์ RS นะครับดูโดดเด่น ไฟหน้าของ Civic ก็ต้องบอกว่าเป็นไฟหน้าแบบ Full LED เช่นกันครับ ไฟสูง ไฟต่ำ ไฟเลี้ยว ไฟ Daylight นะครับเป็น LED เหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับ แตกต่างกันที่ถ้า Accord e:HEV RS นะครับ ไฟเลี้ยวด้านหน้าเป็น Sequential นะครับ ถ้า Civic จะไม่ใช่ Sequential นะครับ แล้วก็นอกจากนี้ Honda Accord จะมีตัวกล้องรอบคันมาด้วยนะครับ ส่วน Civic จะได้เป็นแค่กล้อง Honda Lane Watch อย่างเดียว ไม่มีตัวกล้องรอบคัน เซ็นเซอร์นะครับกะระยะด้านหน้าและด้านหลังเนี่ยมีเหมือนกันนะครับล้ออลลอยนะครับของ Civic จะเน้นเป็นความสปอร์ตมากขึ้นนะครับ อันนี้ล้ออลลอยขนาด 18 นิ้วนะครับผมนี่ก็ให้ความเป็นสปอร์ตนะครับสปอร์ตมากคันนี้ขับดีขับมันครับผม แล้วก็มาที่หลังคานะครับของ Civic จะไม่มีตัวหลังคา Panoramic Sunroof นะครับถ้า Accord จะได้หลังคา Sunroof มาด้วยนะครับการตกแต่งขอบประตูต่างๆนะครับของ Civic จะถ้าตัว RS เนี่ยจะเป็นตกแต่งขอบสีดำนะครับให้โทนเป็นสปอร์ตให้ความสปอร์ตแล้วก็มือเปิดประตูก็จะเป็นโครเมียมรมดำด้วยนะครับผม ไล่มาด้านท้าย ท้ายรถของ Honda Civic ก็จะบอกว่านี่ไฟท้ายเป็นแบบ LED ให้ความสวยงามนะครับแล้วก็มองเห็น เด่นชัดส่องสว่างได้ไกลนะครับตอนกลางคืน นี่ ด้านหลังนะครับ โอเค ด้านท้ายรถของ Honda Civic นะครับก็ห้องสัมภาระท้ายเนี่ยกว้างมากนะครับจะบอกว่ากว้างเนี่ยเอื้อมไป แตะเกือบไม่สุดนะครับแตะเกือบไม่ถึงเนี่ย นะครับนอกจากนี้นะครับยังสามารถปรับพับเบาะได้นะครับพับพนักพิงหลังได้แยกพับเป็น 60-40 เพิ่มความอเนกประสงค์ได้นะครับถ้าเราพับเบาะ นี่ครับผมก็สามารถปรับพับพนักพิงหลังนะครับเพิ่มความอเนกประสงค์ในการใช้งานได้นี่ Honda Civic แยกพับเป็น 60-40 นะครับผม โอเคแล้วเดี๋ยวเราไปดูนะครับด้านท้ายของ Honda Accord ครับ ด้านท้ายของ Honda Accord นะครับนี่ก็จะมีสปอยเลอร์หลังเหมือนกันครับตัว RS มีสปอยเลอร์นะครับแล้วก็ห้องสัมภาระท้ายเดี๋ยวว่าห้องสัมภาระท้ายของ Accord เนี่ยกว้างมาก นะครับ นี่แต่ว่าเมื่อกี้ Honda Civic แตะเกือบไม่ถึงใช่ไหมอันเนี้ยแตะไม่ถึงเลยนะครับห้องสัมภาระท้ายลึกมากนะครับแล้วก็สามารถพับพนักพิงหลังได้เหมือนกันนะครับเพิ่มพื้นที่การใช้งานได้แต่ว่า Civic สามารถแยกพับเป็น 60-40 ได้ Accord จะเป็นการพับแบบ 100% นะครับ ปึ๊บนี่ ก็สามารถพับเพิ่มความอเนกประสงค์ในการใช้งานได้ครับผมทางคู่นี้สามารถปรับได้เหมือนกัน สำหรับภายในห้องโดยสารของ Honda Civic นะครับก็ต้องบอกว่ามีความกว้างขวางนะครับอันนี้เบาะนั่งด้านหน้าเนี่ยก็ปรับเป็นตำแหน่งที่มีคนนั่งนะครับได้ตามปกตินี่ ผมนั่งไป นี่พื้นที่ก็ยังเหลือสบายๆนะครับยืดขาได้นะครับ เบาะเนี่ยนะครับรองรับถึงตัวต้นขาเลยนะครับนั่งสบายๆแล้วก็วัสดุของเบาะนะครับก็ต้องว่าเป็นผสมนะครับมีวัสดุที่เป็นหนังกลับนะครับในส่วนที่สัมผัสกับตัวคนนะครับแล้วก็มีหนังสังเคราะห์ด้วยนะครับก็เป็นสีดำตัดด้วยตะเข็บด้ายสีแดงนะครับให้ความเป็นสปอร์ตมากๆแล้วก็ในห้องโดยสารด้านหลังนะครับนี่มีตัวช่องแอร์ไม่ต้องกลัวร้อนนะครับสามารถปรับทิศทางได้ปรับแรงลมได้ตรงนี้ อยากให้เบาลงนะครับจะปิดเลยก็ได้นะครับ จะเปิดก็ได้ ปรับทิศทางได้ มีช่อง USB นะครับสำหรับเสียบชาร์จโทรศัพท์ 2 ตำแหน่ง ตรงนี้นะครับผมนี่นั่งสบายๆ แล้วก็ถ้าเกิดว่า นี่ ไม่มีคนนั่งตรงกลางนะครับ ก็นี่ดึงมาเท้าแขนได้ ถ้านั่งสบายมาก นอกจากนี้นะครับภายในห้องโดยสารของ Honda Civic ก็มีความเงียบด้วยนะครับ เพราะว่ามีระบบ Active Noise Control นะครับ ด้านในเนี่ยจะมีไมค์ฝังอยู่ 3 จุดนะครับ ก็จะรับเสียง คอยแอบฟังเสียงว่ามีเสียงรบกวนจากข้างนอกเข้ามาไหม ถ้ามีเสียงรบกวนจากข้างนอกเข้ามา เขาจะปล่อยคลื่นเสียงในทิศทางตรงข้ามไปตัดเสียงรบกวนนะครับทำให้ห้องโดยสารมีความเงียบมากขึ้นนะครับเดี๋ยวว่า Honda Civic มี Honda Accord ก็มี แต่ว่า Honda Accord จะ Advance กว่านิดหนึ่งเดี๋ยวไปดูใน Accord นะครับ เดี๋ยวอันนี้เราไปนั่งด้านหน้าก่อน มานั่งตำแหน่งคนขับแล้ว จะบอกว่า ตัวเบาะ ชอบหนังกลับอ่ะ มันให้ความรู้สึกดีมากเลยนะครับ แล้วก็ตัวเบาะคนขับนะครับ เป็นปรับไฟฟ้า 8 ทิศทางนะครับ เบาะผู้โดยสารนะครับ ก็เป็นปรับไฟฟ้า 4 ทิศทางเหมือนกันนะครับ วัสดุนะครับก็ นี่ ที่เท้าแขนนุ่มมือนะครับ ตรงนี้ ภายในนะครับเรื่องของคอนโซลนะครับ ก็ตกแต่งเป็นลายรังผึ้งนะครับ เป็นตัดขอบสีแดง แล้วก็เป็น piano black นะครับ ให้ความสวยงามให้ความหรูหรานะครับ ดูมีความเป็นสปอร์ต แล้วก็มีความเรียบหรูไปในตัวนะครับ พวงมาลัยนะครับ ต้องบอกว่าพวงมาลัยเนี่ยหุ้มหนังนะครับ แล้วเป็นแบบ multifunction ด้านขวาก็สามารถปรับเรื่องของระบบ Cruise Control นะครับ Adaptive Cruise Control แล้วก็ตัว LCAS ต่างๆ ได้นะครับแล้วก็สามารถเลือกข้อมูลโชว์ได้ว่าเราอยากจะโชว์ข้อมูลอะไรที่หน้าปัดนะครับ ฝั่งซ้ายก็เป็นควบคุมเรื่องของเครื่องเสียงนะครับ ปรับเพิ่มลดเสียงนะครับ ปรับซีคลื่นซีกเพลงนะครับ รวมถึงปรับข้อมูลทางฝั่งซ้ายเกี่ยวกับเครื่องเสียงตรงนี้ นะครับ ก็สามารถเลือกได้ ตัวที่ผมชอบสำหรับรถ Honda Hybrid เลยนะ มีนี่ครับ ตัว Deceleration Paddle Selector ระบบช่วยชะลอความเร็วที่พวงมาลัยนะครับ สามารถปรับลบบวกได้นะครับก็สามารถปรับได้อยู่ที่ เรียกว่าสามารถปรับได้อยู่ 4 ระดับนะครับใน Honda Civic นะก็สามารถใช้งานได้ อันนี้ผมชอบมากๆ แล้วก็หน้าจอนะครับ หน้าปัดแสดงผลเนี่ยนะครับ ก็เป็นหน้าจอ TFT ขนาด 10.2 นิ้วนะครับ ซึ่งให้รายละเอียดชัดเจนนะครับ ปรับแสงสว่างชัดเจนนะครับ มองง่ายนะครับผมรวมถึงเราสามารถ adjust ข้อมูลได้ ตัวที่ปัดน้ำฝนนะครับ ไฟหน้าต่างๆ ก็มีระบบออโต้นะไฟหน้าออโต้ที่ปัดน้ำฝนออโต้ด้วย มาที่นี่ครับ เรื่องของหน้าจอเครื่องเสียงนะครับ ก็ขนาดใหญ่นะครับผมรองรับเรื่องของ Google Built-in มาแล้วนะครับ ถ้าเราลงทะเบียนตัวบัญชี Google ไปในนี้นะครับผมเราสามารถใช้งาน Google Map ใช้งาน Google Assist รวมถึง Play Store ได้นะครับ แค่เราแชร์ Wi-Fi ให้กับหน้าจอ มันก็เหมือนเป็นหน้าจอ iPad อันหนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้าเราไม่แชร์นะครับ เราอยากจะใช้งานตัว Google นะครับตัว CarPlay Apple CarPlay หรือว่า Android Auto นะครับก็สามารถใช้งานได้เช่นกันนะครับผม มาที่ตัว Air ครับคันนี้ Air เนี่ยก็จะเป็นสามารถปรับเรียบง่ายตรงนี้ ปรับเพิ่มพัดลมนะครับเปิดปิด on off นะครับปรับอุณหภูมิแยกอิสระซ้ายขวานะครับซ้ายกับขวาอุณหภูมิไม่ต้องเท่ากันก็ได้หรือว่าจะปรับให้เท่ากันก็ได้ตั้งค่าออโต้ได้นะครับใช้งานง่ายๆนะครับรวมถึงเปิดปิดเรื่องของ AC on off ไล่ฟ้าด้านหน้าไล่ฟ้าด้านหลังปรับโหมด Air และ Max Cool นะครับสามารถปรับได้ง่ายๆเลย นะครับ ตัวเครื่องเสียงนะครับคันนี้ได้เครื่องเสียง Bose เหมือนกันนะครับทั้ง Accord ทั้ง Civic RS เลยนะครับทั้งคู่ได้เครื่องเสียง Bose ทั้งคู่ลำโพง 12 ตำแหน่งเสียงดีมากนะครับผม แล้วก็ตรงนี้นะครับก็มีช่องเรื่องของ ตัว power outlet นะครับช่องจ่ายไฟสำรองนะครับแล้วก็ตัว USB Type C ด้านหน้าอีก 2 ตำแหน่งนะครับ ตรงนี้นะครับมี wireless charger นะครับรองรับการชาร์จโทรศัพท์ได้ไวสุดคือ 15 วัตต์นะครับตัวตำแหน่งเกียร์นะครับมีโหมดการขับขี่คันนี้มี 4 โหมดนะครับก็มี Econ Mode นะครับมี Normal Mode นะครับมี Sport Mode แล้วก็ Individual Mode นะครับ Individual Mode ก็สามารถปรับตั้งค่าได้นะครับว่าเราจะปรับ Power Train แบบไหน Steering Engine Sound Gate แบบไหนนะครับผม ตั้งค่าได้นะครับรวมเบรกมือไฟฟ้าและก็ Auto Brake Hold ครับอันนี้ก็จะเป็นภายในของ Honda Civic e:HEV RS เดี๋ยวไปดูภายในของ Honda Accord กันบ้างครับ โอเค ก็นี้ภายใน Honda Accord e:HEV RS นะครับก็ต้องบอกว่าภายนอกโดยสารของ Accord เนี่ยถ้าเทียบกับ Civic นี่ นั่งสบายๆ พื้นที่จะเยอะกว่านะครับเพราะว่าตัวรถคันใหญ่กว่าแน่นอนนะครับแล้วก็นี่เบาะรองรับถึงต้นขาเลยนั่งสบายนี่ ถ้าเราดึงนะครับเรื่องของ ที่เท้าแขนมาด้วยนี่ครับ ถ้านั่งสบายมากของ Accord ถ้ามีคนขับให้นั่งนะโอ้นอกจากนี้นะครับถ้าเกิดว่ามีคนขับให้นั่งเรานั่งตำแหน่งฝั่งซ้ายใช่ไหม นี่ตัวเบาะเราสามารถปรับตรงนี้ได้ เนี่ยเราสามารถปรับเบาะไปได้ครับ เนี่ยเพื่อจัดที่นั่งของเราให้กว้างขึ้นสบายขึ้นนะครับด้านหลังก็มีตัวช่องแอร์นะครับปรับทิศทางปรับมุมได้รวมถึงปรับความแรงพัดลมได้นะครับ ปรับความแรงนะครับจะเปิดจะปิดช่องแอร์ทำได้มี USB นะครับ2ตำแหน่งตรงนี้ เสียบชาร์จไฟได้นะครับรวมถึงของ Accord เนี่ยก็จะมีเรื่องของนี่ครับ หลังคาเป็น Panoramic Sunroof นะครับก็สามารถเปิดรับลมรับแสงได้นะครับอันนี้เราขับไปเที่ยวนะครับตอนเย็นๆลมเย็นๆพัดสบายๆเนี่ยเปิดมาได้ ก็นี่ ครับตัวไฟนะครับไฟส่องสว่างห้องโดยสารเนี้ย Accord จะสามารถเปิดปิดได้แบบทัชนะครับเป็นระบบแตะเปิดแตะปิด ตรงนี้ใช้งานสะดวกสบายมากๆนะครับแล้วก็ Honda Accord นะครับในรุ่น RS เนี่ยนะครับจะมีระบบ Active Noise Control ANC นะครับก็คือ มันจะมีไมโครโฟนติดตั้งรอบคันเลยนะครับด้านบนมี4ตำแหน่งนะครับแล้วก็มีติดตั้งด้านล่างอีก4ตำแหน่งนะครับจับแรงสั่นสะเทือนนะครับจับแรงที่มาจากข้างล่างนะครับถ้าตัวไมโครโฟนเนี่ยมันรับเสียงรบกวนเข้ามานะครับเขาก็จะปล่อยนะครับเรื่องของเสียงในทิศทางตรงกันข้ามไปตัดเสียงรบกวนทำให้ห้องโดยสารเงียบ Honda Accord เนี่ยจะบอกว่าห้องโดยสารเงียบมากเงียบจริงๆเงียบแบบโอ้โหเวลาขับแล้วเฮ้ย มันเงียบได้ขนาดนี้เลยเหรอนะครับ Honda Accord เงียบจริงใครไม่เคยลองมาลองขับกันได้นะครับ Honda Accord อาจจะว่าเป็นรถที่ขับนุ่มขับสบายนะครับแล้วก็ขับและเพลินภายนอกโดยสารเงียบมากนะครับแต่ว่า ถ้าเทียบกับ Civic ก็ว่าถ้าชอบความสปอร์ตอะ Civic จะมีความ ลักษณะความเป็นสปอร์ตมากกว่า ให้ความกระชากให้ความมันในการขับขี่ขับสนุกขับมุดมันกว่าแต่ว่า Accord เนี่ยโอ้โหขับแล้วสบายขับแล้วโอ้โหชิลเคลิ้มเลยนะครับอยากจะขับไปเที่ยวนานๆ นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันต่อครับ Accord นะครับก็ต้องบอกว่าสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ต่างกับ Civic ก็คือไฟ Ambient Light นะครับ Ambient Light ของ Accord เนี่ยนี่เส้นตรงนี้นะครับ ก็จะมีทั้งคันเลยนะครับถ้า Civic จะมีเป็นเส้นสีแดงนะครับมีด้านหน้ากับประตูหน้านะครับถ้า Accord มีถึงประตูหลังเลยนะครับไฟ Ambient Light เนี่ยของ Accord สามารถปรับสีได้นะครับ นี่ สามารถเลือกปรับสีได้ตัวแสงรอบข้างตรงนี้ ตั้งค่าเป็นสีธีมได้ถ้าเราเลือกสีเองนะครับปรับได้เป็น เรียกว่า ปรับได้10 สีนะครับ นี่เลือกสีธีม ปรับได้10 สีอยากจะได้สีอะไรนะครับแต่ว่าถ้าเราไม่เลือกนะครับ เราให้เขาปรับให้นะครับเขาสามารถ ค่อยๆเปลี่ยนไปได้36 เฉดสีนะครับอันนี้ก็จะเรียกว่า ใช้งานได้แบบโอ้มีความ สุนทรีในการใช้งานนะครับเปลี่ยนอารมณ์ในการใช้งานได้รวมถึงตัวเบาะนะครับเบาะนั่งของ Accord ก็นั่งสบายนะครับถ้านั่งดีนะครับวัสดุเป็นหนังแท้ผสมหนังสังเคราะห์แล้วก็เดินได้ตะเข็บได้เป็นสีแดงนะครับเนี่ยเบาะอกกระชับดีมากนะครับ นั่งขับสบายๆเลยรวมถึงนะครับเบาะคนขับเป็นปรับไฟฟ้า8ทิศทางพร้อมมีระบบปรับดันหลัง4ทิศทางด้วยนะครับ ถ้าเป็นผู้โดยสารด้านหน้าก็เป็นปรับไฟฟ้านะครับ ก็สามารถถ้ามีผู้บริหารนั่งอยู่ด้านหลังเขาสามารถปรับตรงนี้ได้นะครับ ตรงนี้ แล้วก็คนขับเนี่ยสามารถปรับ Memory Seat ได้ 2 ตำแหน่งนะครับก็สัมพันธ์กับตัวกุญแจด้วยนะครับใช้งานง่ายนะครับผม มี พวงมาลัยนะครับก็วัสดุเนียนนุ่มมือนะครับเดินได้ตะเข็บได้สีแดงนะครับด้านขวาก็รองรับเรื่องของ ระบบ Adaptive Cruise Control with Low Speed Follow นะครับแล้วก็ปรับเรื่องของตัว LCAS นะครับ รวมถึงเปลี่ยนข้อมูลตั้งค่าต่างๆของหน้าปัดตรงนี้ด้วยนะครับ หน้าปัดอันนี้ก็เป็นหน้าจอ TFT นะครับ ส่วนฝั่งซ้ายก็จะเป็นควบคุมเรื่องของเครื่องเสียง นะครับแล้วก็ปรับเรื่องของตัวหน้าจอ HUD นะครับ ก็สามารถเลือกข้อมูลที่จะโชว์ใน HUD ได้ นะครับตรงนี้ใช้งานง่ายๆแล้วก็ตัวแป้นด้านหลังตรงนี้จะพิเศษกว่ารุ่นอื่นๆเขานะครับถ้าตัวระบบช่วยชะลอความเร็วที่พวงมาลัยเนี่ยใน e:HEV รุ่นอื่นๆส่วนใหญ่จะปรับได้ 4 ระดับนะครับถ้า Honda City ปรับได้ 3 ระดับแต่ถ้าเป็น Deceleration Paddle Selector ใน Honda Accord สามารถปรับได้ถึง 6 ระดับนะครับก็ถ้าปรับเป็นระดับ 5 ระดับ 6 เนี่ยจะเกือบๆคล้ายๆเบรกเลยนะครับแล้วก็ไฟเบรกจะติดให้ด้วยนะครับผมถ้าเราปรับถึงระดับนั้น ก็สามารถใช้งานได้สามารถตั้งค่าเป็นแมนนวลได้ด้วยนะครับผม ไฟหน้านะครับก็เป็นไฟหน้าแบบออโต้นะครับที่ปัดน้ำฝนแบบออโต้ก็มีนะครับหน้าจอหน้าปัดก็สามารถเปลี่ยนรูปแบบการใช้งานได้นะครับ ตัวหน้าจอคนขับนะครับก็บอกว่าหน้าจอนี้นะครับก็ขนาดใหญ่นะครับ 12.3 นิ้วนะครับแสดงข้อมูลต่างๆได้อย่างที่บอกว่า Civic มันเป็น Google Built-in Accord ก็เป็น Google Built-in เหมือนกันนะครับเราลงทะเบียน Gmail ไปในนี้นะครับแล้วก็แชร์ Wi-Fi นะครับสามารถใช้งานเรื่องของตัว Google Built-in ได้เลยนะครับ Google Map Google Assist Play Store ได้แต่ว่าถ้าเราไม่ใช้นะครับเราก็ใช้ตัว Apple CarPlay หรือว่า Android Auto ก็ได้นะครับผมนี้ใช้งานง่ายมาก ครับรวมถึงนะครับ เดี๋ยวผมแชร์ Wi-Fi ให้ก่อนนะครับคันนี้ถ้าเกิดว่า ปึ๊บ โอเคครับผมก็ถ้าเกิดว่าเราแชร์ Wi-Fi ไปแล้วนะครับผมและตัวรถเชื่อมต่อ Wi-Fi แล้วเนี่ยนะครับ โอเคตอนนี้เชื่อมต่อ Wi-Fi แล้วนะครับผม เราก็สามารถใช้งานเรื่องของ ตัว Google Assist ได้นะครับใช้คำสั่งเสียงได้อย่างเช่นตอนนี้โอ้โหอุณหภูมิร้อนนะครับผมอยากให้เย็นกว่านี้ ผมก็สั่งได้ ปรับอุณหภูมิเป็น 20 องศา
ได้เลย ปรับอุณหภูมิเป็น 20 องศา
นี่ตัวรถก็ปรับอุณหภูมิให้อัตโนมัติเลยเราสามารถใช้คำสั่งเสียงได้นะครับผม ฉะนั้นตัวหน้าจอเนี้ยถ้าเกิดว่าใครใช้ Accord นะครับหรือว่ากำลังจะซื้อก็แนะนำว่าให้ลงทะเบียน Gmail ไปด้วยนะครับผมแล้วก็แชร์ Wi-Fi ให้หน้าจอเราก็สามารถใช้งานระบบนี้ได้ แต่ว่าถ้าเราไม่อยากจะมานั่งแชร์ Wi-Fi ทุกครั้งนะครับ จริงๆตัว Honda Connect เราสามารถซื้อแพ็กเกจ Wi-Fi ได้นะครับผม เนี่ยโอเคครับผม แล้วก็มานี่ตัว Experience Dial นะครับผมก็จะเป็นตัวปุ่มเลือกค่าประสบการณ์ตรงนี้นะครับก็ถ้าใครใช้ Accord ก็แนะนำว่าให้เรามาเลือกตั้งค่าประสบการณ์ แล้วก็ตั้งเซตเป็นค่าที่เราต้องการนะครับผมพวกนี้เราก็จะทำให้ใช้งานระบบตัว Experience Dial เนี่ยง่ายขึ้นนะครับ นะรวมถึงนี่มีเรื่องของตัว Wireless Charger เหมือนกันนะครับ ตัวเกียร์นะครับก็มี PRND เหมือนกัน Drive Mode นะครับก็มีเหมือนกับ Civic นะครับก็มี Econ Mode นะครับโหมดประหยัดพลังงาน Normal Mode นะครับ Sport Mode แล้วก็ Individual Mode นะครับเขาสามารถเลือกค่า ในเรื่องของตัวโหมดการขับขี่ได้นะครับนี่ Accord ที่พิเศษก็มีตัวนี้ครับปุ่ม E นะครับอันนี้สามารถเลือกได้ว่าจะเป็น เราจะปรับเป็นโหมดออโต้นะครับโดยปกติรถไฮบริดจะอยู่ในโหมดออโต้ คันนี้สามารถบังคับให้เป็น EV โหมดได้นะครับถ้าเราเลือกเป็น EV นะครับเขาจะใช้พลังงานจนกว่าแบตเตอรี่จะเหลือไม่พอนะครับถ้าแบตเตอรี่เหลือไม่พอเขาถึงจะตัดระบบ EV ออกและเครื่องยนต์จะติดขึ้นมาเพื่อปั่นไฟ นะครับแล้วก็มีอีกโหมดหนึ่งนะครับสำหรับ Accord ก็คือโหมดชาร์จนะครับถ้าเราต้องการจะชาร์จก็คือต้องกดปุ่มนี้ค้างไว้ เนี่ยเขาก็จะขึ้นโหมดชาร์จมานะครับชาร์จเนี่ยเขาจะชาร์จให้ตัวเครื่องยนต์ติดขึ้นมาชาร์จจนกว่าแบตเตอรี่จะเต็มได้นะครับแต่ว่าถ้าเราใช้งานรถทั่วๆไปนะครับเราไม่จำเป็นต้องใช้โหมดชาร์จนะครับใช้โหมดชาร์จตอนที่ถ้าเกิดว่าเราจะจอดรถทิ้งไว้นานๆไปต่างประเทศสัก2 เดือน 3 เดือนเนี่ยนะครับเราก็ชาร์จให้เต็มแล้วก็สามารถไปต่างประเทศได้นะครับมันก็เป็นโหมดที่ถนอมการใช้งานตัวแบตเตอรี่ยืดอายุการใช้งานแบตเตอรี่ไฮบริดได้ดีขึ้นนะครับแต่ว่าเราใช้งานรถทุกวันใช้งานรถทุกอาทิตย์นะครับไม่จำเป็นต้องใช้โหมดชาร์จนะครับผม โอเค นะครับ นี่แล้วก็เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold มีให้เหมือนกันหมดเลยนะครับผมนี่แล้วก็ตัวหลังคาซันรูฟนะครับคันนี้มีก็สามารถเปิดปิดซันรูฟได้ นี่วันนี้ แดดดีแสงดีนะครับไม่ร้อนมากก็เปิดซันรูฟรับลมได้นะครับนี่สบายๆนะครับ หรือว่าถ้าโอ้วันไหนแดดร้อนนะครับก็ปิดซันรูฟปิดม่านได้นะครับ นี่ ตัวม่านก็เป็นไฟฟ้านะครับผมก็ใช้งานง่ายๆครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับ Honda Civic e:HEV RS และก็ Honda Accord e:HEV RS นะครับ Civic e:HEV RS ราคา 1,239,000 บาท และ Accord e:HEV RS ราคา 1,799,000 บาท ราคาต่างกันอยู่ที่ประมาณ 550,000 นะครับผมเลือกคันไหนดีครับผมสำหรับผมเนี่ยถ้าเป็นคนที่ชอบความสปอร์ตขับมันขับเร่งแซงทันใจเหยียบมาทันใจถือว่า Civic ให้คำตอบนั้นได้นะครับ มีความคล่องตัวขับมันขับสนุกนะครับ ประหยัดน้ำมัน 25 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ แต่ว่าถ้าชอบขับและนุ่มๆ เนียนๆ ขับสบาย ภายในโดยสารเงียบ นุ่มนิ่งเงียบนะครับ ประหยัดน้ำมัน 25 กิโลเมตรเหมือนกันนะครับ จาก Eco Sticker Accord คันนี้ครับผม ถ้าให้ผมเลือกนะครับ ผมก็บอกว่าโหคู่นี้รักพี่เสียดายน้องนะครับ จริงๆว่าถ้าอยากไปสปอร์ตอยากขับซิ่งๆอ่ะ Civic แต่ถ้าผมกำลังถึง ผมไป Accord แต่ว่าขับสบายขับชิล อยากจะได้ความสปอร์ตเหยียบก็มาสนุกเหมือนกันนะครับ แต่ว่าความคล่องตัวอาจจะสู้ Civic ไม่ได้ แต่ภายนอกโดยสารนุ่มนวลเงียบกว้างขวางสะดวกสบายมากกว่านะครับผม โอเค และคุณเลือกคันไหนครับผม Honda Civic และ Honda Accord สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครสนใจรถยนต์คู่นี้นะครับ หรือว่า Honda รุ่นใดก็แล้วแต่ทักมาคุยได้นะครับ ตรงนี้เลยหรือว่าตรงนี้ ตรงไหนดีนะครับ เอาทั้งคู่เลยนะครับ ถ้าทักมาคุยกันได้ครับผม คลิปนี้ขอตัวไปก่อนครับ สวัสดีครับ